เชี่ย นี่เกมอะไรวะเนี่ย กดเล่นเลย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห เสียงเพลงแม่ง ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย มันเล่นยังไงอ่ะ เฮ้ย รู รูท่อระบายอากาศ โอ้ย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 อะไร อะไรเมื่อกี้นี้ เกือบตกตาย อะโธ่อืม เกมก็เล่นง่ายๆนี่หว่า อืม ตรงไปเรื่อยๆ อืมโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอ้ยโอ้ยทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอ้ย เฮ้ย ทำไมเร็วจังอ่ะ เฮ้ย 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 อะไร เอา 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 สัตว์เอ้ย รอบนี้กูต้องได้ร้อยหนึ่งให้ได้เลยเว้ย คอยดูกู ปิดเสียงก่อนนะเฮีย มา กูไม่ต้องการคำว่าเพลงเว้ย เอาละไอ้น้อง พี่จะต้องเล่นให้ถึงร้อยหนึ่งให้ได้เลย คอยดู คอยดูพี่น้อง บอกเลยไม่ได้ตึง อืม อืม หลบแบบดิจิตอล อุ้ย อุ้ย ด่านนรกเกือบไปแล้วกู เออ อู้ ป่วยเอ้ย เอออู้ พ่อมึง อืมอืม อืม ไอ้เหี้ย อย่าด้วย โอเคเกือบ คุยกูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ออกเกมเลย